เขาเรียกอะไรนะ เขต ไอ้นี่เนาะ บ้านพักตากอากาศหรือว่ามันเป็น
ที่เขามาว่ายน้
ของอะไร เออ เออที่ว่ายน้ำเราก็ไม่รู้จะเรียกอะไรอ่ะใช่แหล่งว่ายน้ำนี่ไงเรา เราลงไปไหม
ำนี่มันลงได้อันเนี้ย
ใช่ไงเพราะว่าเขาเป็นบ้านพักที่อยู่
น้ำ ได้
ริมแม่น้ำอันนี้เหมือนเป็นบ้านให้เช่าเป็นของหลวงเนาะ
บ้านบ้านเช่าบ้านเช่า
ของหลวงของหลวงเพราะว่ามันเป็นเขตของหลวง นี่ไง จุดว่ายน้ำ
โอ้ไม่เคยไม่เคยไม่เคยมาสักที
เออไม่เคยมาอยู่ใกล้บ้านแต่ไม่เคยมาเดี๋ยวจะพาไปดู บรรยากาศเช้าๆ แหกขี้ตามาหาเห็ดแต่เช้า สามป่าแล้วจ้าก็บ่ได้จักดอกอีกแล้วมื้อนี้ นี่ค่ะ ไอ้เจ๊ปลุกพามาหาเห็นหมอกมันลงแต่เช้า คิดว่าเห็ดจะออกบ่ออก นี่ค่ะก็เลยพากันมา เลาะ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 จนมาเจอแหล่ง ว่ายน้ำ อีกเขตหนึ่ง ก็บ่ไกลจากบ้านเท่าใดดอก เป็นของหลวง อยู่ในเมืองมีเยอะแยะ ไม่เห่อเท่าอยู่ข้างนอกจ้ะอยู่ข้างนอกนี่จะเห่อเพราะว่า บรรยากาศมันต่างกันเนาะ น้ำก็ใสอยู่แล้วน้ำฟินมันมีขุ่นเหรอที่ฟินไม่มีมีแต่น้ำใสหมดแหละ น้ำเนี่ยโอ้โหทะเลน้ำจืดนะคะไม่ใช่ทะเลน้ำเค็ม น้ำกินได้ถ้าอยากกินเพราะมันเป็นทะเลน้ำจืด เนี่ย มาหาเห็ดก็ไม่ได้เห็ดก็มาเจอแต่แหล่งท่องเที่ยว เราก็ เก็บบรรยากาศ อันนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เคยมา ไม่เคยมา เนี่ยปีนี้ตะบุกตะบัน หลายที่จนได้เจออะไรที่เราไม่ค่อยได้เจอแม้จะอยู่ใกล้บ้านเราก็ไม่ไม่ได้สนใจเพราะว่า ปกติเราก็จะไปแต่เกาะของเราแต่ว่า วันนี้เพิ่งจะมารู้ว่าข้างบ้านเราก็มีชายหาดที่ สวย เป็นแหล่ง พักร้อน เนี่ยเป็นของหลวงที่เขา ให้คนมาเช่า เป็นสวนแบบ อย่างใหญ่เลยโล่งโจ้งเขามีคนมาออกกำลังกาย
อยู่ในนั้นก็แสดงว่า กูต้องหาทางเปิดเขาแล้ว
ทำไมไอ้จอยเข้าบ้านไม่ได้ เพื่อนโทรหาแต่เช้า นะ บรรยากาศจะเอาบรรยากาศมาให้ดู เนี่ยสวนบ้านเขา อย่างสวยเลย ธรรมชาติเขายังสวยช่วงเช้าเนี่ย คืนนี้ก็นอนระแวงเสียงเครื่องบินบินขึ้นบินลงเราก็ว่าแต่ เขาจะ มีปัญหากันเพราะว่าเราอยู่ติดชายแดนเราห่างจากรัสเซียหกสิบกิโล เครื่องบินบินว่อนนั่นคือเราก็ตกใจคิดว่าเขาจะมีการสู้รบกันเนาะ ตกใจ ที่ไหนได้เขาซ้อมรบ แล้วมาซ้อมกันตั้งแต่ ตอนเย็น คนนอนก็ตกใจสิคะทีนี้คิดว่าเขาจะทำสงครามกัน เพราะว่าเขาเคยตีกันมาก่อนเนาะแล้วเราก็อยู่แบบ หกสิบกิโลเราก็ ระแวงแล้วทีนี้ เนี่ย เครื่องบิน นักบินเขาซ้อมรบกัน เครื่องบินทหารนะเนาะเครื่องเป็นเหมือนคล้ายๆจรวดมันก็จะดัง ดังสนั่นหวั่นไหวทั้งจังหวัดเมื่อคืนนี้โอ้ตกใจเพื่อนฝูงโทรหาเราเขาตกใจเขาไม่ได้โทรไปที่อื่นนะเขาโทรมาถามเรา เหมือนเราเป็นนักข่าวอย่างนั้นแหละแต่จริงๆก็ เออ เราก็จะพอรู้มั่งแต่เมื่อวานไม่ได้ดูข่าวเลยมัวแต่ไปหลงป่าแปดป่า ไม่ได้ดูไม่ได้เปิดอ่านว่าเออเขาแจ้งไว้แล้วว่าเขาจะมีการซ้อมรบแต่ว่าบางคนก็ไม่ได้สนใจข่าว เพราะว่าพวกเราก็ เอ่อถนัดเข้าป่าไม่ถนัดดูข่าวกันเท่าไหร่ อืม ดูน้ำค่ะ ใสปิ้ง ไม่ขุ่นไม่อะไรเลย วันนี้โชคดีไม่มีลมไม่มีอะไรคลื่นไม่มีอะไรไม่มี เสียงเครื่องบินซ้อมรบสามวันจ้า ดังเมื่อคืน ดีแต่เขาแจ้งไว้แล้วว่าเขาจะมีการซ้อมรบไม่งั้นตกอกตกใจกันเพราะเราก็อยู่ห่างจาก ชายแดนแค่หกสิบกว่ากิโล ถ้าเกิดเขามีสงครามจริงๆเราตายก่อนแน่เลย แต่ก็ไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเราก็แซวๆกันเล่นจ้ะเพราะว่า ไอ้ ทหารเขาก็ ไอ้ตรวจตราเรื่อยเพราะเราอยู่ใกล้ชายแดนเขาก็ จะ หมั่นลาดตระเวนบ่อยๆ น้ำอย่างสวยเลย ดูเอา ใสมาก ไม่ขุ่นเหมือนบ้านเราเท่าใดหรอก ที่นี่เขารักษาความสะอาดอันดับหนึ่ง เนี่ย สวยงาม นี่ค่ะจักป่าแล้วมือนี่หลายป่าอยู่นี่ มาเพิ่งจะมาเห็นสองดอก สงสัยจะมีแวว มาเจอแหล่งที่เขามาตั้งค่ายซ้อม ทหาร ซ้อมขับเครื่องบินค่ะเสียงจะดังทั้งวันเลย ไปเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนี่หน่อยนึงถ้ามันขึ้นตรงนี้ เจอดอกหนึ่ง นี่ เดินเป็นกิโลนี่กว่าจะเจอแต่ละดอกโอ้ไม่เคยเป็นจังสี่จักเทือ ทุกปีนี่เดินสองสามก้าวก็ได้เจอแล้วแล้วขาใหญ่ๆนี่ อันนี้ก็แก่แล้ว ปีนี้เห็ด เห็ดหายากมาก เฉพาะจังหวัดที่เราอยู่นะมันแห้งมันแห้งมากเลยเนี่ย ป่าแห้งเดินแบบ ได้ยินมากิ่งไม้กรอบแกรบเนี่ยมันแห้ง แห้งจนเห็ดไม่ขึ้นนะ ก็ธรรมดาเลยจ้าหาเห็ดบ่ได้กันนี่แหละทะลุสนามบินโลด เข้าเขตสนามบินแมงเลย <laughs> นี่ค่ะ รถทหารทหารเต็มเลยเพราะว่าเขามาซ้อม ซ้อมขับเครื่องบิน นี่ค่ะสนามบินบ้านเฮา เขาลาดตระเวน
อืมโปลิเซีย
ก็มีทุกอย่างแหละทั้งทหาร
ไปทางไหนเนี่ยไป
เราก็เข้าอ้อมนี่อ้อมไปงี้แล้วเราก็อ้อม
ไปน้ำกัน
นี่ค่ะนี่สนามบินบ้านเราจ้าจังหวัดเราเด้อ นี่ค่ะ บุรีรัมย์นี่แหละ <laughs> นี่สนามสนามบินเนวิน <laughs> นี่จ้ะอ้อมไปเลยโอ้ยรถตำรวจก็อยู่ อันนี้เขาลาดตระเวนจะทหารทหารเยอะ ฮะ เขาไม่ได้มาส่งยังหรอกตำรวจเขาก็มาดูเพราะว่าเขามาซ้อมรบกันมาซ้อมเนี่ยเขาก็มาดูเนี่ย ว่าซ้อมขับเครื่องบินเราอ้อมไปเลยนี่อ้อมออกนี่เลย เดี๋ยวเขาสิไล่แต่เปิดแล้วมึงมาจังไดมึงหลงป่ามาจังไดล่ะ นี่จ้ะสนามโอ้ ดึงโทรศัพท์จนหัวทิ่มเลยเมื่อกี้ควักอ่ะ เล็กๆไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อะไร เขาคงงงสองคนนี้มาขับรถวนสนามเห็นไหมนะทหารนะ ทหารก็ลงเพราะว่าเขามาตั้งค่ายตรง ข้างๆสนามบินที่เราเก็บเห็ดมา นี่พวกหน่วย
หากินข้าวกิน
ว่าคนหนึ่งก็หิวข้าวแล้ว
เออเดี๋ยวฉันจะเอาไอ้ ไอ้นั่น
ฟักทองอยู่ในร้านเหรอ
อยู่หลังเนาะ
ทายเพื่อนฝูงกันเนี่ย บ้านสาธารณะค่ะเราไม่อยู่เราเปิดประตูต้อนรับเพื่อน
บวชบักอื้อ
นี่ไง เพื่อนเขามานั่งรอทำหมากไม้อยู่หลังบ้านนะเจ้าของบ้านมัวแต่ไปตะลอนหาเห็ด
ได้บ่ล่ะโอ้มันก็บ่
เอ็งเห็นเห็ดไหมไหนยายผ้าไหนโชว์เห็ดเห็ดเอาอยู่บนรถก็บอกมา
มันก็เป็น อาทิตย์
เฮ็ดใส่
เอาเห็ดที่ฉันเก็บมาเห็ดเหลืองเห็ดผสมอะไรเห็ดอะไรของยาย
ก็ไม่มี
นี่
กูเลยเสียเลิกเสียอย่าง
ไหนของเองหมดนั่นเหรอ
ของลูกเนี่ย
อ๋อของลูกก็เลอะลูกใหญ่เด้นี่
โอ้ยอยากสิว่าหยังมัน
นี่ อันที่คลุมคลุมนี่ก็หมากไม้หมดเลยนะเนี่ยที่คลุมไว้
เออ
นี่
กอดแม่ว่าสันเอาห่วงอยู่ติว่าอ้าวกับลูก
เอาก็นอนอย่างนั้นนอนจนโฮม
มันเอาแนวอันเรื่องเรื่องกด
ดูเพื่อนก็แบกกับข้าว
บ่สั่นจังไดจนหาย
วันนี้เขาจะมา
มันเป็นกดแต่เจ้าก็ได้ยินแต่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เมนูอาหาร หลังบ้าน
เออ เออ
บ้านสบายๆค่ะถึงไม่อยู่เพื่อนก็เข้าบ้านได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> ประตูหลังบ้านไม่เคยล็อก <laughs> ประตูหลังบ้านไม่เคยล็อกค่ะเปิดต้อนรับเพื่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเปิดอาจะ
แถวแถวบ้านกูมันจะมีหมอกลงตอน
เองไม่ได้เข้าไปต้มกาแฟกินนะ
ยังกาแฟกูมีอยู่
เออ
เฮ้ยกูทำชามาด้วยชิมเด้อ
ทำอะไรนะ
ชาไทย
โอเคเดี๋ยวจะชิม ของกินหลากหลายหลังบ้าน เพื่อนกับลูกชาย ก็มา ทำหมากไม้หลังบ้านด้วยก็แวะกินข้าวกันเนี่ยโอ้หมากไม้อลังการ ของยายพายี่สิบกระถัง
เที่ยวแล้วครับ
โอเคลูกกี่ตอน นี่ อร่อยแล้วนะไหนชาที่เองว่าจะเทฉัน แก้วน้ำฉันเอามาแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
อันไหนล่ะของฉัน
อืมอันไหนก็ได้ที่ยังไม่ได้ใส่
เอาแล้ว
ชาไทย
นั่นนี่เพื่อนเขาทำชาไทยมาให้ไหนบอก แอปเปิลดองอ่ะ
อยู่ในรถเหรอ
เออ เดี๋ยวฉันจะเอาแอปเปิลมา ถุงหนึ่งเนี่ย ฝีมือเป็นไงจิ๋ว
อร่อยครับ
ตำแตงนะตำเป็นกับตำแตงนะตำส้มตำไม่เป็น
เหรอ
อืม ตำแตงนี่สู้เขาได้ งงไหม
อืม ชอบหมู
อร่อยแบบบ้านๆ
กินแบบลูกทุ่งเลยล่ะ
อืม โอ้ข้าวเหนียวฉันลืมกินละ
โอ้ยเรื่องจริงเหรอ
แกงเห็ดปลาย่าง
ปุ่นก็ต้มหน้าหมอนั่นผัดเทศก็เด่น
ของหวานยังไม่มา เหลือเหลืออะไรนะ
หมอของหวาน
เหลือของหวานเดี๋ยวของหวานบวชฟักทอง
พวงนมอย่าง
บวชฟักทองจะตามมาจากนั้นก็นี่ก็เพิ่มพลังหยุดเพิ่มพลังจากนั้นก็
อย่าง หนูกินเบาๆด้วยรอบพวงนม
นี่เลยจ้ะ ดูหมากอะทั้งเห็ด เห็ดเหลืองเนี่ยเยอะปีนี้เห็ดมันปูเยอะแต่ว่าเห็ด เห็ดไอ้ผึ้งหวานเนี่ยไม่ค่อยมีเนี่ย
ใจเย็น
หลายอยู่
ค่อยๆกินลูกไม่ต้องรีบ อย่าติดคอนะ วันนี้เราสบายๆกันวันนี้
อีหลี
เมื่อเช้าเจ๊พาไปบุกป่ามาแล้วตอนนี้ก็
ก็บ่ได้ว่าบ่เสือ
ไม่หยุดกินข้าวกันหลังบ้าน สบายๆชิวๆนี่ค่ะอ่ะตักมาเบื้องนี่บวชฟักทอง ของแท้ของแท้ ของแท้แน่นอนเขาว่า
เอาพี่สา
หอนอยู่เนาะ
ยายเจนี่ก็ทำเป็นทุกอย่าง
ให้กินตอน
อืม
พวงนมจับพวงนม
อืมจะให้เป็นนางเอกซะหน่อยอ่ะไม่จิ้มเหรอ มันก็ดูเหมือนเนื้อไอ้นั่นเนาะเนื้อเขาเรียกอะไรนะ เหมือนเนื้อเนื้อตากเนาะ พวงนมแต่ดูเหมือนเนื้อเนาะ
ก็เนื้อ ก็เนื้อง่วงคักๆเลยนะมันเป็นพวงซื่อ
จ้ะฉันก็ไม่ค่อยรู้จักเนาะ
ก็อยู่ส่วนนมของมันนะ
อ๋อมันอยู่ส่วนนมเฮ้ยแต่มันเหมือนเนื้อไอ้นั่นเนาะเดี๋ยวให้ดู อืม ของหวานไอ้นั่นฟาดของหวานละ ของหวานเป็นหม้อวันนี้กินเสร็จแล้วก็นอนเลย
นี่ว่าใครกินมันมาก
หอนปะ
หอนละบ่จิ้วหอนละบ่
ครับ เมื่อมันเข้ามาหอนอยู่บ่
หอน
เอาไปให้จิ๋วน้องเขาสุด
โอ้ยอร่อยจะอร่อยอร่อยเนี่ยกินน้ำกันมีเพื่อนกินเนี่ยจะอร่อย
มันหอนอยู่เลย
กินคนเดียวไม่อร่อย
แต่บ่จิ๋ว
ดูพนักงาน พนักงานน็อกไปแล้วคนหนึ่ง
คนสองทางในคนนึง
เออข้างในคนหนึ่งนี่ค่ะ จ้างมาว่าคุ้มค่าแรงสิ <laughs> เสื้อเหลืองนะจ้างคุ้ม ให้วันละสามร้อยนี่ทำงานวันละพันเขาบอกจอย อืมเขาบอก
บางมือแม่เป็นละวิ่ง
นี่มือเขานี่แบบ ดูยายเจ๊
ว่าสิมาอยู่แรกมึงลงตัวกัน
ยายเจ๊มือระวินเลยเนี่ย เอานี่แกทำได้สองถังแกแล้วดินี่ใช่ไหม ไม่เดือดร้อนอะไรกับเขาบอก ติงตองเลย
ไม่แกคงเห็นว่ามีผู้หญิงอยู่นี่เยอะ
ใช่ไง
เขาเก็บเขาบ่ได้ดอกมันไปหามันมาปีหาเกิดมัน
ถ้าผู้หญิงอยู่อืม เนี่ย
มันอยู่ปีหา
ก็เอาถ้าเขาได้ยินเสียงเราก็จะมางั้นแหละ นี่ค่ะ เยอะแยะเลยยังไม่เสร็จ สนุกสนานเฮฮาหลังบ้านทั้งวันเนี่ย
ทำไงพี่เดือน
คนทำก็ทำ
โอ้ยมันก็ล้างทาง
คนไหนบาดเจ็บก็มีหมอนวดมานวดเนี่ย นี่ หมอนวดประจำ ประจำทีมเราเนี่ย ทั้งไม้ทั้งลายค้ำนวดไป อ่ะมีร่มให้จับอีก
อยู่ใต้ตีนกูทั้งนั้นเลย
อืม ลงคาถาด้วย
มันไส้
ลงคาถาเหยียบหัวจอยแล้วลงคาถา เนี่ย
ไม่ชอบ เกลียดเขาก็ตอนนี้แหละกูได้ทีคืนละ <laughs> ไม่ชอบเขา
เหยียบให้เต็มที่ไหม
เออบ่มักอืมบ่มักเขาก็ตอนนี้แหละ
อู้ดอกไม้ฉันสวยสวยพี่เดือนเห็นปะ
บ้านพี่ก็อย่างนี้เลย
ดอก นี่ไอ้คนทำหมากไม้ก็ทำไปนี่
กูนี่บ่ได้พักผ่อนเลยค่าแรงกูตัวใดบุนี่
ไอ้ชั่วโมงละหนึ่งยูโรแล้วมั้งนี่ สั้นแล้วเก็บบบัญญะบัญญังคนเดียว เอาแบบบ่คิดชีวิตจังสั้นแล้ว เนี่ยโอ้ เนี่ยบานนี้ใหญ่ใหญ่ไอ้ดอกบานนี้ใหญ่มากนี่ สวยงาม สวยมากสวยมาก ใกล้และได้ใกล้ได้ตัดแล้วนี่